สวัสดีค่ะทุกคนเชื่อได้เลยนะคะ เมื่อเวลาเราคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ย อีกหนึ่งปัญหาที่แม่ๆกังวลกันมากๆเลยนะคะ ก็คือคงจะไม่พ้นปัญหาเรื่องน้ำนมค่ะกลัวว่าน้ำนมนะคะ จะไม่เพียงพอต่อการให้ลูกรับประทาน น้ำนมมาน้อย หรือว่าใครนะคะ ที่อยากจะทำสต็อกน้ำนมค่ะหม่ามี้มายนะคะ ก็จะมีหนึ่งเคล็ดลับดีๆมาบอกทุกคนกันค่ะ ซึ่งหม่ามี้มายเองนะคะ ตอนคลอดน้องนิรินออกมาค่ะ บอกเลยค่ะว่ากังวลมากเพราะว่าหม่ามี้มายเองนะคะ เป็นคนที่น้ำนมมาน้อยมากเลยค่ะทุกคน คือปั๊มครั้งหนึ่งนะคะ ได้ไม่ถึง 5 ออนเลยค่ะทำให้น้ำนมนะคะ ไม่เพียงพอต่อการให้น้องนิรินรับประทานค่ะหม่ามี้มายเองนะคะ ก็เลยไป search หาข้อมูลค่ะ จนมาเจอกับนี่เลยค่ะ เจสซี่มัมค่ะทุกคน เจสซี่มัมนะคะเขารีวิวแน่นมากๆเลยค่ะ ทั้งใน IG TikTok หรือว่า Facebook นะคะหม่ามี้มายค่ะ ก็เลยลองสั่งมารับประทานดูค่ะ ปรากฏว่านะคะ ตอนนี้น้องมิลินนะคะ ได้ 1 ขวบกับอีก 10 เดือนแล้วค่ะหม่ามี้มายก็ยังมีนมในสต็อกให้น้องนิรินทานอยู่เลยค่ะทุกคน สำหรับเจสซี่มัมตัวนี้นะคะ เขาเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติ 100%ค่ะ ไม่มีอันตรายต่อแม่และลูกด้วยนะคะทุกคนสำหรับ 1 ซองแบบนี้ค่ะ มีทั้งหมด 5 แคปซูลด้วยกันค่ะ ในราคา 180 บาทเท่านั้นค่ะ เจสซี่มัมนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆของหม่ามี้มายเลยค่ะ ปลื้มมากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้กับที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะ